สวัสดีค่ะเจสนะคะจากเพจ Be Fit with Jess ค่ะ วันนี้นะคะเจสจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาการ Diastasis Recti หรือว่าอาการ Ab Separation การแยกตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองค่ะ การแยกตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ท้องนะคะ แล้วก็เคยตั้งท้องมา แล้วก็เกิดขึ้นหลังจากคลอดแล้วค่ะ อาการนี้เนี่ยคือการแยกตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนนอก หรือว่า abdominis muscle นั่นเองค่ะ เวลาที่เราท้องนะคะฮอร์โมน relaxin ของเราจะหลั่งออกมาเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อของเรา relax แล้วก็ถูกยืดเหยียดได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อของเราก็เลยเปิดออกขึ้นเพื่อที่จะได้ขยายออกเพื่อที่จะรองรับเด็กที่กำลังโตอยู่ในท้องเรานั่นเองค่ะ อาการนี้จะเช็คได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพามาไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เริ่มจากการนอนราบแบบนี้เลยแล้วก็ crunch ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเอานิ้วนะคะ จิ้มลงไปตรงกลาง แล้วก็คือให้เรา feel ถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องที่อยู่ด้านข้างของเรานะคะ ว่าเราจิ้มลงไปได้เยอะไหมแล้ว ความยาวของรอยแยกนะคะ มันยาวประมาณไหนแล้วก็ไปหยุดตรงที่รู้สึกว่าตรงช่วงนั้นมันกว้างที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยวัดด้วยนิ้วมือก็คือให้ใช้อาจจะเริ่มจาก 1 นิ้วหรือว่า 2 นิ้วก่อนก็ได้ค่ะ ให้ทำเป็นแนวขวางนะคะ ลองจิ้มลงไปว่ามันกว้างประมาณไหนค่ะ อย่างที่ 2 ที่ต้องวัดนะคะก็คือความลึกค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีรอยแยกออก แต่ว่าเราจิ้มลงไปแล้วมันแน่น ๆ แล้วมันจิ้มลงไปได้ไม่ลึกหรือว่าไม่นิ่มนะคะอันนั้นแปลว่าเราไม่ได้หน้าท้องแยกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจิ้มลงไปได้ เรารู้สึกถึงอวัยวะภายในนะคะ แล้วก็มันนิ่มมากๆนะคะ อันนั้นแปลว่าเรามีอาการหน้าท้องแยกค่ะ